เด็กหญิงศิวพัฒน์เบญจไตรพัฒน์หรือน้องแพรไหมอายุเจ็ดปี นะครับวันนี้นะครับน้องมาในชุดมัดหมี่ภูมิปัญญาบรรพชนสายใยไหมสุรินทร์ คอนเซปต์ครับการออกแบบชุดเป็นร่วมเป็นชุดร่วมสมัยสากลนะครับใช้ในงานเดินแบบยุคปัจจุบันและสร้างมูลค่าให้กับผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์ผ้าไหมที่นำมาใช้เป็นผ้าไหมมัดหมี่ของสุรินทร์ลายจี้เพชรประยุกต์ สีม่วงดอกมะเขือ ยกดอกลูกแก้วห้าตะกอและประดับตกแต่งด้วยเพชรชวานะครับชวาล็อกกี้นะครับ เม็ดไข่มุกคริสตัลขนนกเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับหญิงสาวนะครับที่ดูสวยใสอ่อนโยนดูสง่างามมาเลยนะครับชุดนี้ น้องแพรไหมนะครับอายุเจ็ดขวบครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เด็กหญิงมาติกาแมนเมืองหรือน้องมะจังนะครับอายุเจ็ดขวบนะครับวันนี้น้องมาในชุดผ้าไหมลายสโรง นะฮะเป็นสโรงประยุกต์นะครับทอ กับไหมควบนะครับโดยไหมควบนี่คือใช้ไหมสองเส้นนะครับมาเป็นชุดราตรียาว ผ่าหลังนะครับสวยงามเลยทีเดียวครับ น้องเจ็ดขวบนะครับ
สวยงามมากๆค่ะพี่ต๋องแล้วน่ารักด้วย
เด็กหญิงเอ็มพัตตาเกตอินหรือน้องเกรซครับอายุเจ็ดขวบ น้องเกรซมาในชุดนะครับผ้าไหมประยุกต์เป็นการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์นะครับโดยการนำเอาทองคำเปลวและเงินเปลวนะครับมาเพิ่มมูลค่าโดยการเขียนเพ้นลงที่ผืนผ้าให้ลายผ้าชัดมากขึ้น นะครับ ประดับตกแต่งวัสดุนะครับใช้ปล้องห้อยในการตัด ปักครับผม
ชุดก็สวยท่าโพสก็เลิศทุกคนค่ะ
ได้ครับ น้องเกรซนะครับวันนี้คุณแม่มาด้วยนะครับคุณเก๋นะครับนี่เป็นลูกสาวของสวนป่ารีสอร์ทครับผมสวนป่ารีสอร์ทส่งเข้าร่วมเดินแบบด้วยขอบคุณครับ
น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ลำดับถัดมา นะครับเด็กหญิงเมจินีแมนเมืองนะครับน้องเมเปิลอายุเก้าขวบครับ น้องเมเปิลมาในชุดผ้าสบายโฮประยุกต์นะครับเป็นผ้าสบายนะครับนำมาตัดเป็นชุดราตรีนะครับบนผืนผ้าจะเป็นทอเป็นผ้าปูมนะครับเป็นผ้าปูมคลุมไหล่ โดยใช้ ผ้ามาตัดเย็บนะครับเพิ่มระบาย ตรงช่วงบ่านะครับ ตัดเป็นรูปทรงหางปลาครับผม ที่ว่าเป็นลายโฮนะครับจะเห็นตรงกลางผืนผ้านะครับจะเป็นลายโฮตรง ส่วนกรอบนะครับเชิงผ้าจะเป็น ลายยันนะครับ สีม่วงยก
สีม่วงก็จะสวยเก๋ไปอีกแบบนะคะพี่ต่อ
ใช่ครับสีม่วงยกดอกยกดอกมะเขือนะครับสี่ตะกอครับน้องหมีครับ เด็กหญิงดลพรขออภัยครับ ถูกต้องครับเด็กหญิงดลพรแมนเมืองนะครับหรือน้องเมจินะครับอายุ สิบขวบครับ น้องโมจินะครับมาในชุดโฮประยุกต์ ปักด้วยวัสดุปักนะครับเป็นเพชรนะครับสวยงามเลยทีเดียวตัดเป็นราตรีทรงหางปลาเพิ่มระบายระยะนะครับข้างหลังนะครับเพื่อส่งให้นะครับรูปทรง สวยงามและสง่ามากขึ้นครับสวยงามเลยทีเดียวครับผม สุภาพบุรุษหนึ่งเดียวนะครับ เด็กชายชินวรโรจรัสไพศาลนะครับหรือน้องต้นข้าวอายุสิบปี วันนี้น้องมาในชุดสูทประยุกต์นะเป็นมัดหมี่ลายอันพรมหรือมัดหมี่พิเศษเป็นมัดหมี่ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนครับผม ทำไมว่าเป็นมัดหมี่ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน
ค่ะ
เส้นยืนก็จะนำมามัดหมี่ด้วยนะครับแล้วก็เส้นพุ่งที่ไว้ทุ่งสวยต้องนำมามัดหมี่ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ใส่ผ้าอันพรมคือเป็นลายผ้าที่ได้รับพลังจากเทพเจ้าครับเพราะลายผ้าจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับจะบวกสิ่งดีๆบวกพลังนะครับ
ค่ะ อืม
สิ่งสวยงามเข้า
มีความหมายมีความหมายดีด้วยเนาะพี่ต่อเนาะ
มีความหมายครับ ก็จะเป็นผ้าอันพรมดาวสกาวฟ้านะครับส่วนมากผ้าอันพรมนี้จะใช้ครั่งนะครับในการย้อมครับผม
ว้าว ค่ะ อ๋อ ก็ดูสวยงามมากๆนะคะ
ครับน้องต้นข้าวสุดหล่อนะครับหนึ่งเดียวเลยครับ ลำดับถัดมานะครับ เด็กหญิงอนันตยาศรีมหาโชติ หรือน้องไอซ์นะครับ อายุสิบขวบครับ การต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมนะครับมา ประยุกต์โดยใช้ผ้าไหมลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะครับมาตัดเย็บนะครับเป็นลายขอพระราชทาน ซึ่งจังหวัดสุรินทร์เราก็มัดแล้วก็ทอแล้วก็ย้อมนะครับ ได้รางวัลนะครับน้องบิ๋มครับได้รางวัลนะครับในส่วนของสีธรรมชาติที่ส่งเข้าประกวดในเวทีที่ผ่านมาครับน้องตัดเย็บนะครับเป็นเสื้อแขนยาวราตรีหางปลานะครับตกแต่งเป็นผ้าซีฟอง
สวยงามนะคะ ค่ะ
นะครับเป็นผ้าซีฟองเป็นหางปลาครับผม
ที่เป็นสื่อมวลชนปะคะ
สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ
อ๋อ มีของตัวเอง สวยงามแล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละชุดเนี่ยก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะของผ้าแต่ละผืนและก็โดดเด่นด้วยการตัดเย็บเสริมให้นางแบบยิ่งดูแบบสวยมากเลยค่ะพี่ต่อ
ใช่แล้วครับน้องบิ๋มครับและลำดับสุดท้ายครับ เด็กหญิงนัชนันปันตยังหรือน้ององุ่นครับอายุสิบสามปีครับ น้องมาในชุดลาตรีสีเหลืองเข้มลายลูกแก้ว ตัดเย็บเป็นรูปทรงพีชแขนเดี่ยวนะครับผสมผสานกับไหมสีเส้นสีเหลืองอ่อนนะครับตัดเป็นราตรี เป็นไทยประยุกต์ครับผม อ่า สวยงามเก่งมากๆเลยนะครับน้องสิบสามขวบสูงสุดนะฮะแล้วก็เจ็ดขวบไล่มาเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบสามเลยนะครับก้าวข้ามมาเลย
เก่งมากเลยค่ะ
ชุดต่อไปนะครับ นางสาวจินตพรบุษบงนะครับมาในชุด ผ้าไหมโฮประยุกต์ครับเชิญครับ ชุดนี้ก็เคยนำไปประกวดที่เวทีอินรัตน กุรตีศรีรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกันนะครับน้องบิ๋มครับเช่นเดียวกับชุดน้องบิ๋มใส่นะครับพอดีพี่ต่อทำสองปีนะครับแต่ชุดนี้ยังไม่มีรางวัลการประกวดนะครับชุดนี้จะเป็นชุดแรกนะครับก่อนนะครับแล้วปีถัดมาก็จะเป็นชุดน้องบิ๋มนะครับที่ใส่วันนี้
อืมค่ะ ชุดนี้ก็สวยมากเลยค่ะพี่ต่อ
ใช่ครับ เป็นชุดเดรสใหม่นะครับเพิ่มมูลค่าตกแต่งในช่วงเอวนะครับตัวนี้เห็นชุดน้อยๆอย่างนี้ใช้ผ้าเยอะพอสมควรนะครับน้องบิ๋ม
เพราะว่าเขาก็จะมี
ใช้ผ้าประมาณสามผืน
ลูกเล่นนะคะเยอะเลย
ใช่ครับมันมีลูกเล่นครับ เป็นการจับพีชแล้วก็เป็นดอกลอย นำผ้าไหมมาประยุกต์เป็นดอกลอยติดตรงช่วงเอว เจือยนะครับเจือยจะเห็นตรงช่วงบ่านะครับหรือเป็นหน้านางของผ้าโฮครับผมจะมาประดับตรงช่วงบ่าสวมใส่เครื่องประดับชุมทางวัฒนธรรมสุรินทร์หรือประเกือมเป็นสร้อยทรงระนาดครับ สวม ต่างหูลายตะเกาครับผม นายณัฐวัฒน์มหานามนะครับ เดือนคณะเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ วันนี้นะครับน้องมาในตัวเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เป็นผ้าไหมลายโฮนะครับ เป็นผ้าไหมลายโฮจะทอเป็นลายลูกศรนะครับ ตอนนี้จะพิเศษเป็นลายลูกศรย้อมสีธรรมชาติ เป็นเส้นพุ่งและเส้นยืนจะเป็นสีเคมีครับ กางเกงสวมใส่นะครับ เป็นทรงเดฟนะครับ เป็นทรงทรงเดฟตัดเย็บด้วยผ้าไหมลายอันกลมเช่นเดียวกันครับ สามารถใส่เป็นเสื้อคลุมนะครับ วันนี้วันนี้เรามาคอลเลคชันหน้าหนาวสำหรับผู้ชายนะครับผม นางสาวสวรักษ์สุระอามาตย์นะครับ ดาวมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เป็นดาวเลยนะครับ น้องประกวดหลายๆเวทีนะครับ ชุดนี้นะครับได้ตัดเย็บให้นักแสดงแบบนานาชาติในเวทีซีเซ่นะครับ ซึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เนี่ยได้ต่อยอดนะครับ โดยเอานักแสดงแบบผู้แสดงนะครับ มาแสดงแบบผ้าแล้วเราก็ได้ทำการตัดเย็บนะครับ แต่ละประเทศจะใส่ชุดไม่เหมือนกันนะครับผม เป็นผ้าไหมลายโฮเช่นเดียวกันครับ น้องนะครับต่างหูนะครับจะเป็น ประคำงานะครับ เป็นเม็ดงางาช้างแท้นะครับ ร้อยประดับกับ เครื่องเงินสุรินทร์นะครับ ตัวสร้อยนะครับจะเป็นตัวสร้อยลายดอกตะเกานะครับ ตรงกลางจะเป็นเม็ดงานะครับผม เป็นการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมเช่นเดียวกันครับ และคู่นี้พิเศษอย่างเดียวเลยนะครับ นายชชิวัฒน์ฉายก้านะครับ บ่าวคนโก้ หนองคายปี สองพันสิบเก้า ครับ และนางสาวจันทิมาสายศมิสแกรนด์ศรีสะเกษ สองพันยี่สิบ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ชุดเป็นเดรสสั้นนะครับ ต่อหางปลายาวนะครับ ส่วนน้องบอมนะครับ จะเป็นชุดโฮลนะครับตัดเย็บด้วยผ้าไหมลายโฮทั้งหมดเลยนะครับผม สวมใส่เครื่องประดับเงิน เป็นสร้อยระยาทรงระนาดต่างหูน้องก็เป็นประคำงาช้างเช่นเดียวกันครับ เป็นการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมโดยเอามาทำเป็นเครื่องประดับครับคุณบิ๊กครับ
สวยงามค่ะพี่ต่อ
ครับผม และลำดับสุดท้ายครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับนะครับมิสเตอร์ Men International Thailand สองพันยี่สิบ ครับ นายหัสชัยเรืองยิ่งครับ และนักแสดงจากภาพยนตร์ยนต์เลิฟเลยร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งจะเข้าฉายในเร็วๆนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทางช่องซีรีส์ จี เอ็ม เอ็ม นะครับ นายหัสชัยเรืองยิ่งนะครับ ในแบบนางแบบนะ น้องได้ไปต่อยอดถึงประเทศอินโดนีเซียนะครับนำชุดไทยนะครับ ชุดสุปัดธรรมนำอารยะนะครับ เป็นการนำอินทรีและกระเทียมมา ทำเป็นเครื่องประดับ แล้วก็ไปสวมใส่บนเวทีระดับโลกมาแล้วครับผม เดี๋ยวน้องมาร์คลองอยู่ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ขอ finale เลยครับพร้อมเด็กๆมาเลยครับ เด็กๆ finale เลยครับน้องมาร์ครอ